แฟนๆชาวแม่กลองเตรียมมาคะนองไปพร้อมๆกับเรา กับการติดตามรายการเรียลลิตี้แบบเจาะลึก ที่จะติดตามเหล่าขุนพลชาวปลาทูเจนิฟูดสมุทรสงคราม FC ไปทุกที่ทุกนัด ทุกแมตช์ ตามทุกความเคลื่อนไหวแบบติดขอบสนาม รับรองคุณจะไม่พลาดเรื่องของพวกเขาตลอดฤดูกาล 2012 เราจะอยู่กับคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข ให้ทุกคนรู้ว่าเสียงกลองและแรงคะนองของพวกเรา ชาวปลาทูจะกระหึ่มไม่แพ้ใคร มาร่วมทัพลั่นกองให้สั่นสะเทือนวงการไปพร้อมๆกัน กับเหล่าขุนพลชาวปลาทูเจนิฟูดสมุทรสงคราม FC ในปลาทูคะนองthe Story ทุกวันเสาร์เวลา 12 นาฬิกาทางช่องเพลินใจทีวี แล้วคุณจะรู้ว่าปลาทูตัวนี้เสียงดังตัวใหญ่และสู้ไม่แพ้ใคร อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้กับปลาทูคะนอง the Story